สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีครับ วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยครับ ผมเห็นมีข่าวบอกว่าเฉลิม อยู่บำรุงครับวันที่ 3 จะลาออกจากพรรคเพื่อไทย ก็คงจะเป็นไปตามกรรม ผมไม่ใช่ว่า ผมไม่ใช้คำพูดว่าเป็นไปตามวิถีทางการเมืองไม่ใช่ครับ เป็นไปตามกรรมก็แล้วกันนะครับกรรมใครใครก่อกรรมนั้นก็ตอบสนองนะครับ มันก็มีคนคนหนึ่งพูดออกว่าอย่างนี้ครับ เห็นสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ออกมาพูดบอกว่ายังไม่หยุดไหลอีกเลือดออกจากพรรคเพื่อไทย นี่คือคำพูดของสิโรจน์ที่โพสต์ขึ้นบนฟีด ผมก็ต้องบอกสิโรจน์แหละครับว่าไอ้ที่ไหลออกหลังๆนี่มันไม่ใช่เลือด มันเป็นน้ำหนองครับที่เหม็นแล้ว เขาก็เลยบีบออก เพราะอยู่ไปมันก็ปวด อยู่ไปมันก็ทรมาน เขาก็เลยบีบมันออกครับเอาผ้าเช็ดเล็ดนะฮะเอากระดาษเช็ดชู่มาเช็ดเอาสำลีมาเช็ดด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็โยนลงไปถังขยะ ถังขยะไม่ใช่ถังขยะธรรมดาด้วยนะถังขยะพิษด้วยมันก็มีคนเจ็บไปไงมันก็มีพรรคการเมืองที่เจ็บไปไงถามพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงหรือคนที่รักพรรคเพื่อไทยผมถามหลายคนว่าเป็นไงการที่เฉลิมเนี่ยประกาศลาออกเสียใจไหมหลายคนบอกว่าดีไปได้ก็ดีครับอย่าคลาคาซังอย่าเหยียบเรือสองแคมก็ต้องพูดถึงเฉลิมแล้วครับว่าไปอยู่พรรคพลังประชารัฐนี่ฮะพลังประชารัฐจะมีบารมีพาตัวเองเข้าในสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่ครับจะไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ไหนครับหรือเฉลิมอยู่บำรุงจะลงสมัครเองครับเดินไหวเหรอครับเด็กมันขี่จักรยานมันปั่นจักรยานขนาดรุ่นลูกนะเขายังเอาชนะได้เลยครับถ้าระดับเฉลิมอยู่บำรุงไปลงเขตนี่ครับร่มไม้ตรงไหนล่ะครับชายคาตรงไหนที่จะให้เฉลิมอยู่บำรุงได้พักเซาล่ะครับเดินไปมันจะไม่จับนะเขาเรียกว่าเป็นสโตกเหรอฮะไม่ไหวแล้วการที่สิโรจน์ คล้ามไพบูลย์บอกว่าเลือดของพรรคเพื่อไทยไหลออกนะครับคือคนมีอคติ ผมต้องเอามาพูดครับ ผมรู้สึกสงสารสิโรจน์มากฮะ คือของที่เขาไม่เอาแล้วครับมึงจะบอกว่าเลือดไหลออกได้ไงฮะ ก็เลือดมันเสีย เลือดมันเป็นหนองเป็นฝีเป็นหนองแล้วครับ จะเอาไว้ทำไมครับ ยังอุตส่าห์มาโพสต์ประชดประชัน ว่าคนอย่างพรรคเพื่อไทยอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเลือดไหลออกไม่หยุดครับ หลายคนนะครับ ที่เป็นเลือดดี เลือดบริสุทธิ์ เป็นคนรุ่นใหม่ครับเป็นดาราก็มี นะ เป็นหนุ่มไฟแรงก็มีครับ หน้าตาสะสวยหน้าตาน่ารัก ความรู้ การศึกษาดีเข้ามา สิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ไม่พูด แต่มาพูดแบบนี้ ว่าเลือดไหลออกไม่หยุดครับเชิญครับ เชิญเอาลูกเอาหลานไปด้วยครับ อย่าทิ้งไว้นะ เอาไปเลยครับ พรรคไหนอยากได้เอาไปเลยฮะ ไม่ใช่ว่าเกลียดชังนะครับ แต่ถ้าทำตัวแบบนี้ฮะ ซึ่งเล่นการเมือง ต้องบอกว่าคร่ำหวอดอยู่การเมืองมาเยอะแยะครับ เฉลิมอยู่บำรุง ได้เป็นสส หลายสมัย ก็เพราะว่าตัวเองไปนั่งอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ ของพรรคเพื่อไทย ก็ได้อานิสงส์จากคะแนนของพรรคนั่นแหละครับทำให้ตัวเองเป็นสส ก็ล่าสุดก็เลยแผงฤทธิ์ ว่าตัวเองไม่ได้ตำแหน่ง ตัวเองไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ลูกชายเองก็เลือกตั้งแพ้ ก็ทำพฤติกรรมอย่างที่เห็นครับ ไม่ขอกล่าวไม่ขอย้อนหลัง พฤติกรรมก็แล้วกันครับ จนมีการกระทบกระทั่งกันครับ จนได้ลาออกไปอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ นั่นหมายความว่าคนบางบอน ยังห่วงหาอะไร ตระกูลอยู่บำรุงหรือเปล่าครับ มันแทบจะต้องบอกว่ามันแทบจะไม่มีคนพูดถึงแล้ว มันแทบจะไม่มีคนรู้จักแล้วครับ ไม่งั้นครับสสพรรคประชาชน ก็คงไม่ได้มาเป็นสสแทน ตระกูลอยู่บำรุงหรอก นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่ามนของพล ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็เสื่อมครับ คืออย่างน้อยครับ คะแนนพรรค50หรือคะแนนพรรค 40% คะแนนตัวเองต้องมีประมาณ 60% ครับเอามาบวกรวมกันแล้วก็จะเป็นผู้ชนะครับ แต่หลังๆนี้ครับ เริ่มถดถอย นะครับ ต้องบอกว่าพรรคก็พึ่งไม่ได้ ส่วนมาก ก็เป็นใครครับ ส่วนมากก็ไปพึ่งพรรคมากกว่าครับ ที่บอกใจถึงพึ่งได้นี่ครับสงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะ ก็ต้องเกาะกลุ่มกันไปแล้วครับ เกาะเกี่ยวกันไปเอารถมาขนกันไปที่พรรคพลังประชารัฐครับ เป็นพรรคที่มีอนาคตสดใส เป็นพรรคในวันข้างหน้าต้องยิ่งใหญ่ ถ้าตระกูลอยู่บำรุงเข้าไปแล้วครับพรรคพลัง ประชารัฐนี่ครับ ต้องได้สสเป็นร้อยแน่นอน บางบอนก็จะกวาดเรียบ ไม่น่าจะเหลือครับ เศษขยะต่างๆตอหญ้าต่างๆต้นไม้ริมถนนน่าจะกวาดเรียบครับ เพราะว่าตระกูล อยู่บำรุงแล้วเข้าไปสังกัดแล้วครับ กระแสแรงเหลือเกินครับ ไม่ใช่ว่ากระแสการเลือกตั้งนะครับ ไม่ใช่ว่ากระแส คะแนนนิยมนะครับ กระแสลมครับ ที่จะพัดฝุ่นละอองแถว นะบางบอน ปลิวขึ้น นะครับ คลุกคลุ้งขึ้นมา ฉะนั้นแล้วครับ มันออกข่าวใหญ่โตครับ ว่าจะลาออก ไปสังกัดพรรคอื่นครับ คนอื่นออกเนี่ยคนอื่นก็ยังมีวิพากษ์วิจารณ์แบบว่ามีราคานะครับ แต่เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยเหมือนหลงตัวเองว่าถ้าตัวเองออกแล้วครับ พรรคก็จะเดินต่อไม่ได้ พรรคก็จะงอนแง่นครับ ก็เหมือนแนวความคิดของสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์นี่แหละครับออกมาประชดประชัน ออกมาพูด แต่ที่จริงแล้วครับมันไม่มีอะไรเลย เฉลิมอยู่บำรุงนี่ไปเนี่ยครับ ปรากฏว่าคนในพรรคก็สาธุ คือทีแรกเนี่ยเขาจะไล่ออกด้วยซ้ำไปครับเพราะขัดไปผัดมติพรรคครับ หลายคนก็บอกว่าช่างแกเถอะแกแก่แล้วครับเลอะเลือน แก่แล้วครับจะเอาอะไรกับแกครับเดี๋ยวไอ้แกก็ไปเองครับมันก็จริงอย่างที่ว่าครับ ต้นไม้แก่ก็ปล่อยให้มันตายเองครับ คนแก่ก็ปล่อยให้มันตามอายุไขไป ไม่ต้องไปรังแก ไม่ต้องไปคาดคั้นแล้วครับวันหนึ่งก็ต้องไป ฉะนั้นแล้วครับเราจะเห็นว่าหลักการพวกนี้ครับถ้ากูไม่ได้ประโยชน์ ถ้ากูไม่มีประโยชน์ กูขอแล้วไม่ได้กูขอแล้วกูไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็จะออกมาในรูปแบบนี้ไง เราก็จะเห็นว่าขบวนการพวกนี้ครับ มันมีอยู่ทุกพรรคนั่นแหละครับ แล้วหลังๆสุดนี่ครับ การที่ออกไปแล้วครับหวังพึ่งใครได้ครับ ตอนนี้ ต้องพึ่งตัวเอง 100% ครับ พรรคก็ไม่มีแรง พรรคก็ไม่มีความว่าไม่มีสีในตัวอยู่แล้วครับ ต้องบอกว่าใครเข้าพรรคนี้ครับ เป็นกระต่ายพอๆกันนะ เหมือนสาบสูญทางการเมืองไปแล้วครับ หลายคนก็ย้ายออก หลายคนก็ไม่อยู่ แต่บังเอิญครับ เขาก็ไม่อยากไปอยู่ใต้อาณาใครครับ ถ้าเขาไม่อายในสังคมหน่อย เขาอาจจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยก็ได้ สองพ่อลูกนะ แต่ดูแล้วนะ ทางโน้นเขาก็ไม่เอาครับ ดูมีปัญหาเยอะเหลือเกินครับ อีโก้สูง ก็เลยอยู่อย่างนี้ครับ มาอยู่บ้านเล็กๆครับ นกน้อยทำรังแต่พอตัว อยู่กับตรีนุชเทียนทองหรือเปล่า ซึ่งก็บอกว่าบ้านใหญ่ สระแก้ว แถวสระแก้วแถวปราจีนบุรีเนี่ย คงจะเป็นอย่างนั้นครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ สองตระกูล ตระกูลอยู่บำรุงกับตระกูลเทียนทองครับเนี่ยอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐ เอาละสนุกแล้วทีนี้ <laughs> แก่บวกชรา แล้วก็บวก หมด สมรรถภาพด้วย เหล้าในขวดเก่าครับเสื่อมหมดแล้วดีกรีต่างๆก็เสื่อมหมดแล้ว ถึงได้บอกว่า การเมืองมันจะอยู่นานๆเราก็จะเห็นธาตุแท้ การเมืองที่อยู่นานๆนี่ครับเราจะได้เห็นว่า คนที่สวมหัวโขนนานๆนะคิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่น ตัวเองนี่เหนือกว่าใครครับ สุดท้ายเป็นไงเราได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าแก่กะโหลกกะลานี่มีจริงอะ แก่แล้วไม่ยอมถอย แก่แล้วยังไม่ยอมละวาง คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร นะครับตัวเองต้องถูกทุกอย่างมันไม่ใช่ครับ การออกไปครั้งนี้ครับ ทำไมผมต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ล่ะครับ เพราะหลายคนบอกว่าเอ้า หนุ่มเสรภูมิเนี่ย ช่วยวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังหน่อยครับ ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับ อยู่เขาก็ไม่ให้ปาร์ตี้ลิสต์ครับ อันดับไหนเขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้ค่า เขาก็รอว่ายุบสภาเมื่อไหร่ก็ไปเอง จะไปอยู่พรรคไหนก็ไป เขาไม่อยากไล่ครับเขาถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของพรรคอยู่กับพรรคมานานเขาก็ให้เกียรติครับ พูดง่ายๆ เขาไม่ได้ไล่สว <laughs> พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเขาให้เกียรติครับ ก็ดีแล้วครับ สมเป็นพรรคใหญ่ นะฮะ ก็วันนี้ก็มีข่าวอีกครับบอกว่า นะศาล ไม่ยื่นอุทธรณ์ คดี 112 ของนายกรัฐมนตรีเพื่อแลกไม่ให้พรรคเพื่อไทยนี่ครับ ยื่นซักฟอก แต่ผมบอกว่าไม่ใช่แล้วครับ พรรคเพื่อไทยไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้น พรรคเพื่อไทยไม่เอาคนบุคคลคนใดคนหนึ่งครับ ไปต่อรอง ความเสียหายของประเทศแล้วครับ จริงๆครับ พรรคเพื่อไทยไม่เอาแน่ หลายคนไปเชื่อข่าวนี้ครับ ผมเชื่อข่าวบอกว่าทำไมนักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เขามองไปวันที่ 12 ธันวานี้ที่จะถึงนี้ครับ ว่าอนุทินชาญวีรกูล จะยุบสภา หนีสภา เขามองเป้าไปตรงนั้นครับ แต่ข่าวกระเซ็นกระสายบอกว่าศาลไม่รับอุทธรณ์ ศาลจะไม่อุทธรณ์ 112 แล้ว เพื่อแลกนะครับไม่มีการยื่นซักฟอก นั่นเป็นการทำลายกันมากกว่า ผมบอกเลยครับ ผมไม่เชื่อ ว่าพรรคการเมืองใหญ่ขนาดนั้นครับ จะเอาตัวเองเนี่ยครับ เอาเชือกมาแขวนคอตัวเอง ผมไม่เชื่อก่อนครับ ผมไม่เชื่อ 100% เลยครับ ว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าทุกสำนักข่าว ทุกข่าวสารครับ เขาจ้องวันที่ 12 ธันวาเนี่ย ยุบไม่ยุบ พรรคเพื่อไทยจะยื่นหรือเปล่า แต่ผมก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาไว้แน่นอนครับ พรรคเพื่อไทยไม่ทนหรอกครับ กับความเสียหายของประเทศ แต่เขาไม่พูดเท่านั้นเองครับ ทำทำเลยครับ ยื่นยื่นเลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ พี่น้องจะคิดยังไงผมไม่รู้ครับ ประเด็นนี้ครับสองประเด็น ระหว่าง อดีตนะสสเฉลิมอยู่บำรุงลาออกจากพรรคเพื่อไทยในวันที่ 3 ตุลาคมธันวาคม และก็มีข่าวเล็ดลอดออกมานะฮะแต่ข่าวหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าครับ แต่ผมเชื่ออยู่หนึ่งไอ้ที่ไม่จริงก็คือ เรื่องการต่อรองไม่ยื่นซักฟอกเนี่ย ผมถามนะถ้าไม่ยื่นซักฟอก แล้วพรรคเพื่อไทยจะไปขายอะไรกับพี่น้องประชาชนในการหาเสียง แค่นั้นแหละครับ ผมว่าเป็นข่าวที่ปล่อยออกมาแค่นั้นเองครับ ทำให้เพื่อไทยเสียหายครับ ทำให้พี่น้องประชาชนละล้าละลังครับ ให้ประชาชนหลายๆคนที่ชอบในพรรคเพื่อไทย หันกลับไปด่าพรรคเพื่อไทยอีก นะครับ ฉะนั้นแล้วครับ เรื่องนี้ฟังหูไว้หูครับ โปรดระมัดระวังตอนนี้ครับ fake news ทำร้ายคู่ต่อสู้เยอะแยะ ต้องหนักแน่นครับ ต้องมีสติครับในการเสพข่าว ก็ฝากไว้ให้คิดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ